มากับแบไต๋ทั้งทีนะคะเราก็ต้องมาสั่งอาหารกันแบบ IT กันหน่อย เราสามารถออเดอร์ได้ง่ายๆด้วยเจ้า Tablet นี้เองนะคะ แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสั่งถึงร้านเลยเราสามารถจ่ายเงินได้ด้วยนะง่ายมากเลยอยู่แค่โต๊ะนี้ เจ้าเครื่องนี้สามารถจ่ายเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ โอ้โหอาหารเยอะจริงๆ เรียบร้อยค่ะสั่งมาแล้ว 3 อย่างด้วยกันนะ รวมมาทั้งหมด 3 เมนู 295 บาท แต่ว่าราคานี้เนี่ยยังไม่รวมแบบ 7%แล้วก็ยังไม่รวมค่าบริการอีก 10%เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ปอจะมาสอนทิปส์นะคะในการคำนวณ ราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เตรียมตัวก่อนว่า เอ๊ะ วันนี้เราเอาเงินมาพอไหม ไม่มีพนักงานมากดดันด้วย เราคำนวณของเราเองก่อนนะอ่ะ 295 เมื่อสักครู่นะคะ เราเอาไปคูณกับ 1.177 1.177 ก็ 347.215 นี้จะเป็นราคาแบบว่า completely ที่รวมแวตแล้วก็รวมค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินในกระเป๋าพอ งั้นเราสั่งกันเลยค่ะ สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กดออเดอร์เลยปุ๊บ แล้วเขาบอกว่ายืนยันการสั่งอาหาร หากท่านตกลงแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถยกเลิก หรือว่าเปลี่ยนแปลงรายการได้อีก โอเค เราชัวร์แล้วเราก็ตกลงเลย นี่ วิธีการชำระเงินนะคะมาดูกันเลย เขาบอกมีชำระเงินด้วย Visa Mastercard หรือว่า JCB ได้หมดเลย วันนี้ก็เอาบัตรมา หรือถ้าใครไม่ได้เตรียมบัตรเครดิตเดบิตมาเนี่ยก็เป็นเงินสดก็จ่ายได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยปอจะจ่ายด้วย นี่ เอามาปะเนี่ย หาก่อนตรึดนี่ เป็น Mastercard นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย โอเค ก็เดี๋ยว Pay Now เลย เรามาดูราคา total ที่เขาคำนวณนะ 347.22 และที่ปอคำนวณนะคะก็คือ 347.215 ก็คือแบบราคาใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นทิปนี้เนี่ยเอาไปใช้กันนะคะ โอเค จ่ายเงินกันเลยค่ะ confirm ปุ๊บเรามาจ่ายเงินกันเลยเนาะ มา ตอนนี้ก็เป็น process ในการจ่ายเงิน ออกมาแล้ว ต้องใส่พินนะคะ ใส่พินเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะมีใบเสร็จส่งมาให้เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะส่งใบเสร็จเข้าไปในเมลหรือว่าในเบอร์โทรศัพท์ของเราเมื่อสักครู่พอใช้บัตรนี้นะก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นบัตรเดบิตแล้วมันไม่มีซิมการ์ดก็ต้องใช้บัตรที่มีชิปการ์ดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เรียบร้อยรอทานค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะว่าอาหารของเราเนี่ยจะเสร็จหรือยังก็เข้าไปดูสถานะรายการ ตอนนี้เนี่ยก็กำลัง cooking อยู่ค่ะ รออีกแป๊บหนึ่ง โอ้โห ขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะสะดวกมากเลยเนี่ย ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ 3 เมนูที่ปอสั่งไว้ นี่ ก็เพียงเท่านี้นะคะ My Kitchen เนี่ยจริงๆปออยากให้หลายๆคนเนี่ยลองมา มีประสบการณ์แบบนี้กับปอนะ อยู่ในเมืองเลยอยู่ที่สยาม Discovery ชั้น 4 เข้า My Kitchen มาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกโต๊ะนั่งตรงโต๊ะไหนก็ได้นะ มีเป็นโต๊ะแบบนี้เห็นวิวแบบเป็นหลักล้านแบบนี้นะ ราคาแบบไม่กี่ร้อยเอง หรือว่าจะนั่งบาร์ก็ได้ แล้วก็มีค็อกเทลมีอะไรให้ดื่มชิลๆด้วย แล้วก็มีแบบเป็นห้องส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มากันมากเลยอะสะดวกชิลแล้วก็แต่ละร้านนี่ก็เป็นร้านแบบว่าเขาเรียกว่าอาหารขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวปอขอตัวชิมก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเทปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ